แจ็คสันหวังถูกหญิงสาวปริศนาหยิกแก้มกลางงานอีเวนต์ สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียล กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ เมื่อแจ็คสันหวังศิลปินระดับโลกจากวง GOT7 ถูกหญิงสาวปริศนาเข้าหยิกแก้มกลางงานอีเวนต์ สร้างความตกใจให้กับเจ้าตัวและผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ระหว่างงานเปิดตัวโปรเจกต์ Under the Castle โลกแฟนตาซีเสมือนจริงสุดล้ำ ที่เกิดจากการร่วมสร้างสรรค์ของ2 CEO จากทีมแวงดีไซน์อย่างแจ็คสันหวังและเฮนรี่จาง โดยมีแฟนคลับจำนวนมากมารอต้อนรับ และให้กำลังใจอย่างคับคั่ง ระหว่างที่แจ็คสันกำลังเดินกลับหลังเสร็จสิ้นกิจกรรม มีมือของหญิงสาวคนหนึ่ง ยื่นฝ่าลงวอมของการ์ดรักษาความปลอดภัย เข้ามาหยิกแก้มของแจ็คสันอย่างแรง จนเจ้าตัวมีอาการสะดุ้ง และแสดงสีหน้าตกใจ ก่อนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะเข้าควบคุมตัวหญิงสาวรายนั้นไว้ได้ทันที ขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าหญิงสาวคนดังกล่าวมีเจตนาอย่างไร หรือเหตุใดจึงก่อเหตุในลักษณะนี้ โดยหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นมีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์จำนวนมาก ออกมาแสดงความคิดเห็น ทั้งตำหนิการกระทำดังกล่าว และแสดงความห่วงใยต่อศิลปินหนุ่ม หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมทางทีมข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไป